นี่แบบมันดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าพอเราได้แบบตามคอนเสิร์ตหรือ festival เนี่ยผมเราได้เจอแบบเพื่อนเพื่อน T-Pop มากขึ้นเราก็จะแบบรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่ามีเพื่อนเล่นตลอดเวลาไม่เหงาครับผมรู้สึกคึกคักมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าเวลาไปตามงานแล้วก็ได้ได้ได้เจอเพื่อนบ้างครับผมแล้วก็ได้แบบแลกเปลี่ยน challenge กันมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเพิ่งประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กัน
ครับผม
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ก่อนอื่นอยากบอกเอ่อ detail ของคอนเสิร์ตก่อนเลยนะครับเอ่อคอนเสิร์ตพวกเรานะครับ ATLAS The First Journey นะครับผมก็ปล่อยบัตรวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะครับผม สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ก็อยากให้ไปมากๆนะครับผมก็น่าจะตื่นเต้นแน่นอน
ครับผมสำหรับคนที่คิดว่าจะไปซื้อที่ไหนดีนะเออคือเราสามารถไปซื้อได้ที่ Event Pop นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง
อ่า
official ได้แล้วนะว่ากดซื้อยังไงทำอะไรยังไงนะครับผมใช่มันง่ายมาก
เดี๋ยวเรามาดูเรื่อย
ใช่ครับผม
ใช่มีหลายราคาด้วย
ความพิเศษความพิเศษที่สามารถ spoil ได้แล้วเอาถึงได้กดบัตร
ๆความพิเศษนะครับ
อยู่แล้ว
เปลี่ยนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกชุด
เออของนั้นเลยเหรอ
อยู่ใน YouTube นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหกชุดคือฝันนอนหลับฝันอยู่
ชุด ฝันอยู่
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่ามันมันพิเศษตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคอนเสิร์ตแรกของเราแล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นเออประวัติประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันเออร่วมร่วมสร้างประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนได้มาจอยด้วยกัน
ซึ่งขึ้น ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ATLAS เนี่ยเริ่มเปลี่ยนโชว์นี่คือโนหนึ่ง
เออ
ใช่ไม่คิดว่า
และเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกทั้งทีมัน
จะจะเปลี่ยนโชว์
ไม่เปลี่ยนล้อเล่นล้อเล่น
รอดูรอดูรอดู
เต็มที่ครับผมแล้วพวกเราเต็มที่แน่นอนครับ
ที่ใน part ของเพลงเราเตรียมไว้ยังไงบ้างแต่ละคน
part ของเพลงเหรอครับ
ต้องรอดูหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดเราพูดมันก็ spoil เกินสิครับ
มันต้อง spoil เพราะว่าเดี๋ยวคนจะได้เออตื่นมาตั้งแต่แปดโมงเตรียม
อ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยไปกดบัตรก่อนวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับผมเวลาสิบโมงเช้า
ตั้งนาฬิกาปลุกเลย
ใช่กดปุ๊บได้บัตรปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่า
เออแล้วเรามา
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปิดสิบโมงตื่นสิบโมงไม่เอา
ไม่ทันไม่ทัน
ใช่
ตีห้า
ตีห้าเราเรามาเรามาทำ
เตรียมแล้วใส่บาตร
ใช่ครับ
ไปบ้านเพิ่มบุญเพิ่มบุญในตัวก่อน
ใช่
กินข้าวเช้ามีแรงเรียบร้อยกดบัตรสิบโมงปั้งได้บัตรมา
เออ
เออ
ดูความพิเศษของคอนเสิร์ต ATLAS
เออ
คาถากดบัตรเหรอครับ
อ่ะ
พี่พี่เจนมีครับ
หุย เออ
ไม่เราเราต้องเชื่อมั่นเฉยๆเราเราไม่เน้นคาถาเราเน้นที่ใจครับผมครับผมเพราะฉะนั้นใจเราไปยังไงเราก็ได้บัตรอยู่แล้ว
ผมว่ายังไงทุกคนก็กดบัตรได้ครับ
ใช่ได้อยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก
แล้ว โชว์เอาเราเตรียมไว้สำหรับการมีรอบสอง
ก็เอารอบแรกให้มันได้นะครับผม
อ่ะรอบแรก
ใช่ใช่อารมณ์อารมณ์
เออ ใช่ครับผม
อารมณ์แรกก็ได้ก่อน
อ่ะรอบสองว่ากัน
คือ ใช่
รอบแรกหมดอ่ะ
ไอ้ร้านไอ้ร้านมันแบบค่อยๆไปเรียนร้าน step ครับผมใช่
ใช่
คืออยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันกับการกดบัตรรอบแรกก่อน
อ่า
ใช่ครับผมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ก็รอดูกันในอนาคตครับผม
แต่จองไว้แล้วฮอจองฮอไว้สองพันแล้ว
อันอันอันนั้น
ดิจิตอลดิจิตอล
อันนั้นมาจากไหนนะฮะ
ถือว่ามากมาก
อ่า ครับผมก็ก็ก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันแล้วกันครับผมเพราะว่าเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับผม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาเร็วๆนี้ด้วย
ใช
ใช่ครับ
่
ซิงเกิลใหม่จะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตหรือจะปล่อยบนเวทีคอนเสิร์ตเลย
เนี่ยสิ้นเดือนนี้
เดือนนี้เลยครับไปเดือนนี้เลย
ใช่สิ้นเดือนนี้ใช่
ใช่
ภายภายภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้ครับผม
ใช่ไหม
สิ้นเดือนนี้
พูดอะไรผิดปะ
วันนี้ปล่อยวันปล่อยวันที่หนึ่งภายในเดือนนี้ซิงเกิลอ่ะ
ภายในภายในเดือนนี้
ครับผมใช่ครับ
ปล่อยภายในเดือนนี้
ใช
ครับผม
แต่ยังไม่รู้ว่าคำวัน
่
ยังไม่รู้วันไหน
อ๋อแนวเพลงจะเป็นยังไงสำหรับ ATLAS เพลงนี้ที่กำลังจะปล่อยเนี่ย
เพลงไหน
มี มีความแปลกใหม่
ผมว่าเพลงนี้แตกต่างสุด
อ่า
แตกต่างสุดใน ATLAS ที่เคยเป็นมา
อีกแล้ว
อ่า
แตกต่างสุดแล้วก็ผมรู้สึกว่า มัน โอ้ยเดี๋ยวมัน spoil อ่ะขอโทษขอโทษ
แป๊บนึงที่ผ่านมาเพลงเราก็ดูแตกต่างทุกซิงเกิลเลยนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าเราเป็นนักเดินทาง
อ่าแต่แต่ว่าแต่ผมบอกไว้เลยว่าเพลงนี้นะครับทุกคนเต้นตามง่าย
ใช่
ใช่
เต้นง่ายเต้นง่าย
อันนี้บอกบอกเลยว่าเต้นตามง่ายสุด
ทำงาน
มีว่าเพลงมันเป็นยังไงนะ
อะไรนะ
เพลงไงเพลงใหม่อ่ะ
เพลงใหม่
สุดยอดเลยครับ
ยังไงยังไงสุดยอดมันไม่ได้อย่างเดียว
สุดยอดไปเลย
ยังไงล่ะขยาย
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ เดือนนี้ครับผมซิงเกิลใหม่ของ ATLAS นะครับผมก็แตกต่างแน่นอนครับผมสุดยอดไหมต้องรอดูครับผมอ่าครับ
อย่างเมื่อกี้ถ้าเต้นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเต้นดีมาก เต้นมันเป็นยังไง
พูดเลยว่าดูวันเดียวอ่ะ เต้นได้เลยจริงจริง
อ่ะถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับพี่เจษร้องเพลงเลย
เอาไป
แค่คำเดียวก็จะบอก
ไม่มีครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
อ่ะ
ห้าชั่วโมงพอไหม
ห้าชั่วโมง
แค่แค่ชั่วโมง
ห้าชั่วโมง เยอะไป
เออผมว่าอิ่มแน่นอนเอางี้ดีกว่ากี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าอิ่มแน่นอนทุกคนจะได้ลิ้มรสทุกรสชาติที่มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครับผม
ในในใจคิดไว้ไหมว่าจะมีแขกจะมีแขกเซอร์ไพรส์ไหม
เออ ไม่รู้ พี่พี่ทำผมตื่นเต้นอ่ะเนี่ยถ้าผมตื่นเต้นอ่ะ
มากเราอะ
ถ้าผมตื่นเต้นมาเลยอ่ะพี่ดูตื่นเต้นจนเหงื่อออกแล้วครับ
เลิกลากหมดแล้วเนี่ย
โอเคงั้น ฝาก ไอ้คอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ซิงเกิลจะได้ฟังในเดือนนี้ด้วย
ครับ
ซิงเกิล
อ่าครับผมก็ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับจะออกภายในเดือนนี้นะครับผมก็รอติดตามว่าจะเป็นวันไหนแบบไหนแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมากๆเพราะว่าเพลงติดหูแน่นอนถ้าเต้นติดตาติดใจแน่นอนแล้วก็ลำดับต่อไปคอนเสิร์ตของพวกเรานะผมสามสิงหาคมนี้นะครับมาเจอกับพวกเรา ATLAS ได้ที่ Thunderdome นะครับ
และที่สามสิ่งที่สามนะครับผมยังมีละครเวทีด้วย
อ่าใช่
มีทั้งพี่พลผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมแสดงละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะครับเริ่มแสดงวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ
ใช่ลืมไปเลย
โอ้โหด้วย